ดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายเตี่ยวมื้อนี้ยายเตี่ยวมาบ้านหมู่พ่อใหญ่เด้อ ยายยายเตี่ยวเขามาป่าบ้านใกล้หมู่หมู่บ้านพ่อใหญ่แหม มาเบิ่งว่ามีเห็ดอันมันขึ้นบ่ ก็เลยย่างนำป่านำทางมาเนี่ยล่ะจ้ะ มาเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยัง พอได้เบิ่งแหน่ยามมื้อแลงเด้นี่จ้ะ เบิ่งเห็ดเผิ่งเด้อจ้ะเด้อเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งขาลายแหมจ้ะนี่ บักใหญ่เลย พายางเบิ่งนำทางเลาะเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใดมีเห็ดอีหยังสิขึ้นแหน่พุ่น ในป่าพุ่นแหมจ้ะเห็นคาอยู่วันอยู่อันหนึ่งอันเห็ดเผิ่งหวานแหม แต่มันบ่อันพอสิเก็บยายเตี่ยวก็สิบ่เก็บดอก มื้อนี้อัน หลังจากตักแบแล้วก็เลยย่างมา นั่นก็สิเป็นทาง รถเขาเจ้าออกไปเนาะจ้ะเนาะ ย่างมาเบิ่ง ว่าอันนี้ มันก็คือเห็ดอีหยังวะจ้ะย่างนำทางเด้อนี่จ้ะนี่ อันนี้มันคือเห็ดเห็ดไข่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่แหม มันคือเห็ดอันเห็ดอันไข่บ้านเฮาเนาะบ่ พี่น้องว่าเบิ่งมันมีหนอนเจาะอยู่เด้นี่ เบิ่งมือยายเตี่ยวเจ็บบักแบ จ้ะ ก็เลยเอาให้เบิ่งบ่เก็บดอกจ้ะเอาให้เบิ่งซื่อๆ อันนำทางไปคือสิหลายอยู่คิดว่านะ เด้อจ้ะสิพาย่างย่างกลับคืนไปบ้านเขาเจ้าเด้อจ้ะเด้อ เขาเจ้าเว้ากันอยู่พู้นยายเตี่ยวก็เลยย่างมาเบิ่ง ป่าเลาะบ้านเขาเจ้าแหมจ้ะว่า มันสิอั่น มีเห็ดบ่ พุ่นน่ะเบิ่งมันมีแต่เห็ดที่ว่ายายเตี่ยวบ่เคยกินแหมจ้ะ พุ่นน่ะ บ่เคยกินก็เลยบ่บ่บ่อยาก เก็บจั่งซี้แหมจ้ะ หลายเห็ดอันมันเป็นคือเห็ดอัน เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดข้าวอันเห็ดเห็ดไข่บ้านเฮาแหม คิดว่า เบิ่งหั้นน่ะมันออก เห็นลูกสาวอัน พาเก็บกินอยู่เด้นี่เบิ่งนี่ เบิ่งแหน่เห็ด เบิ่งพู้นแหมจ้ะ เต็มอยู่มีแต่เห็ดอัน มันเฒ่าแล้วแหม หนอนเจาะแหน่หยังแหน่ นำทางย่างเด้นี่จ้ะนี่ นำทางย่าง บ่ได้เข้านำทางดอกมันค่ำแล้ว บ่ได้เข้าป่าแหมจ้ะมันค่ำแล้ว เลยสิย่างแต่นำทางให้เบิ่งหั่น ให้ย่างเบิ่งเห็ด มานั่น ป่าบ้านเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บบักแบพ่อใหญ่มาเอาอันเครื่องอะไหล่รถนำหมู่นำ มาว่าตอน บ่ายโมงบ่เก็บบักแบได้สองถัง เบิ่งจ้ะเบิ่งมันเน่าไปเบิดเป็นเห็ด ถ้าบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยังจั่งซี้ อือ บ่รู้คือกันว่าเห็ดหยัง บ่เคยเก็บกินจักเทื่อเบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ มันเฒ่าแล้วจ้ะมันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้วเบิ่งแหน่ นำทางเด้นี่จ้ะนำทางนี่ พายางพายางเบิ่ง ก็บ่เคยอันนี่จักเทื่อเบิ่งเบิ่งมันเกิด ถ้าบ้านเฮาก็คือเห็ดข้าวแป้งคือจั่งใดบุ พู้นน่ะจ้ะ หลายหลายเบิ่งจนมันเฒ่าเบิดแล้ว อ่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดอิหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มันเฒ่าเบิดแล้วจ้ะ บ่เคยกินแล้ว เต็มทางอยู่จ้ะ ฮู้แต่ว่าอันเห็ดอันนี้มันคือเห็ดอัน อิหยังเห็ดอันนาแหล่บ้านเฮาแหมจ้ะ นี่แหม นี่แหมจ้ะ มันคือเห็ดอันเห็ดแดงเห็ดนาแหล่บ้านเฮาบ่จ้ะนี่ สิให้เบิ่ง นี่แหมจ้ะ มาเบิ่งเห็ดนำยายเตี๋ยวดอกบักใหญ่บักเตอบักเทออยู่ แต่นำทางซื่อๆนี่ นำทางจ้ะ นำทางขึ้นไปบ้านเขาเจ้านี่แหละ กินกาแฟแล้วก็เลยย่างมาย่างมาเบิ่งก่อนนะว่าทางมันคือจัง อันนี้แท้ว่ะ แต่เห็ดออกอัน มาให้เบิ่งป่า ชมป่าธรรมชาตินำจ้ะ บ่ได้เอาขากล่องมา อยากจะสั่นๆแหน่เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เอาขากล่องมาแม่จ้ะ อยากให้เบิ่งป่าบ้านเขาเจ้า ย่างป่า อยู่ในป่า ก็สิอัน บ้านเขาเจ้าอยู่ในป่าเนาะเบิ่งเห็ดก็ออกนำทาง เบิ่งทางลงไปจ้ะ ทางลงไป ย่างแต่นำทางซื่อๆบ่ได้เข้าป่าดอก ย่างให้เบิ่ง ว่าบ้านเขาเจ้าอยู่นำป่านำนี่พ่อใหญ่ว่าสิมาหาซื้อบ้านอยู่ในป่า ก็เลยอัน มา sample ให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งต้นแอปเปิลแม่จ้ามันโลนหั่นแอปเปิลหน่วยน้อยๆในป่าเนาะจ้ะเนาะเบิ่งมันโลนโลนเต็มอยู่ลูกแอปเปิลหมากอันนี้ก็หลายหลายเด้อจ้ะเด้อเขาเอิ้นว่าหมากหมากอิหยังวะเบอร์เบอรี่บ่เนี่ยหน่วยน้อยๆเนี่ยแม่ทางนี้เขาเอิ้นว่าอั่นสวีเดนเขาเอิ้นว่า hallon แม่จ้ะนี่แม่อ่าเก็บกินได้เด้เนี่ยเต็มอยู่พุ่นแม่นเบิดเลย อันทางนี้เขาเอิ้นว่า hallon ทางพุ่นเขาสิเอิ้นบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอีหยังฮะสตรอเบอรี่บ่นี่เอ๊ะเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งนี่มันเป็นจั่งซี้แม่จ้ะบลูเบอร์รี่ที่เขาว่าพุ่นเป็นมีแต่ป่ามันเบิดเลยเดี๋ยวนี้เต็มอยู่หลังบ้านเขาเจ้าอืมเบิ่งบ้านเขาเจ้า ทางเข้าไปบ้านเขาเจ้ายุงก็หลายได้ยามมื้อแลงเพิ่นว่าหน้าหน้าเห็ดเผิ้งเหลียเผิ้งมันออกนะถ้าว่าฝนดีๆแน่มันสิออกหลายแหมเพิ่นว่าเบิ่งนะจ๊ะมีแต่ป่าอันนี้เลยอยู่สวีเดนเพิ่นเอิ้นว่า hallon หลายอีหลีเด้จ้ะอืมบ้านเขาเจ้า งงเงงงงเงงแน่เด้อจ้ะเด้ออยากให้เบิ่งนะธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาติ ในป่าเนาะสงบดีเด้อบ้านเขาเจ้ามีรถเก่ารถหยังแซวสะที่พ่อใหญ่ซื้อรถนำเขาเจ้านั่นแหละเลย <laughs> เบิ่งเห็ดตัวนี้เหลือตั้งแต่อันนั้นมันห้อยหยังกินบุนี่นี่ถ้าว่าบ้านเฮาก็คือเห็ดอันแหลนเห็ดน่ะเห็ดแดงแหละเนาะจ้ะเนาะนี่ให้เบิ่งมาถ่ายให้เบิ่งบ้านเขาเจ้า อยู่ในป่า บ้านเขาเจ้าอยู่ในป่ามาเบิ่งนำยายแต๋ว นี่นี่คือเห็ดอันเห็ดเผิง เห็ดเผิงที่ว่าอัน เขาเจ้าเก็บกินแม่จ้ะเห็ดเผิงอัน เห็ดเผิงหวานแม่จ้ะนี่แม่ เดี๋ยวยายแต๋วใส่เบิ่งที่อันหมู่เขาเจ้าเก็บเขาเจ้าว่าแซ่บนะ มันออกนำจั่งซี้หลายหลายพุ่น เต็มไปอยู่ ป่าบ้านเขาเจ้า มาให้เบิ่งบักน้ำบ้านเขาเจ้าเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งรถตัดหญ้า รถตัดหญ้าเพิ่น <laughs> รถตัดหญ้า เบิ่งป่าให้เบิ่งนำป่าเนาะจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ ทางที่ยายแต๋วย่างมาว่างหั้นนี่ นี่มาเบิ่งอันบักน้ำเพิ่นแม่จ้ะนี่ บ้านเฮาเขาก็เอิ้นบักน้ำแหล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ เขาเจ้าปลูกไว้แหม บักน้ำ บักน้ำเต้าเพิ่นว่านะ บักน้ำเต้า เบิ่งป่าข้ามเพิ่นเบิ่งบักแอปเปิลดกดก จะดกหลาย บ้านเขาเจ้า เบิ่ง บ้านในป่าแม่จ้ะ เบิ่งเด้อบ้านในป่า อืม เขาเจ้าบ้านเขาเจ้า
De är jätte, jättestarka.
จ้ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายแต๋วนะเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้าพาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านในป่าจ้ะ สวัสดีจ้า